แรมซี่ว่า <laughs> ยังไม่ออกปีเตอร์ กระชากไป เข้ากลาง ปอครับ วางยาวที่พิซซ่าโอ้ยแม่ อุตสาห์ดูยิง ยิงไม่แม่ โอ้ปีเตอร์ <laughs> โดนหลอก โยกวนครับมา ไม่ถึงครับติดหลากสีมาที่ซาร่าครับมา ซาร่าแล้ว ออกปีก แชมป์ครับติดแชมป์ เอาออกข้างแล้ว ลุงพงษ์ก็นั่งสุดแล้ว
เดี๋ยวขอนั่งชุดแป๊บนึง
<laughs> วางข้ามไปที่ปีเตอร์ โอ้ย เอ้าโอ้ไม่เข้าฮะ โกลายไม่ดังครับไม่เข้า <laughs> ว่าโอ้โหซาร่าโดน หยอดเลยไม่มีประตูแล้ว ไม่ยอมหยอดนะ โอ้โห ว่า โดนเสาครับ ซาร่ายกเข้ามา คืน ไปที่ซาร่าครับ แชมป์ไม่โอ้โหจังหวะนี้ <laughs> เตอร์ต่ำไปตรงนี้เตอร์ว่างๆเนี่ย แนวเดียวลุงพงษ์เนี่ย ป่าอามกระชากแตะโลบ ติดหลากสีครับเสื้อสีดำ ว่า โดนจับออกข้างไหมครับ โดนปุ่มกี่ทีแล้ว <laughs> ปีเตอร์บอกโดนปุ่มไปหลายทีแล้ว มาที่ปอให้ไกลเตอร์เรียก ลุงพงไม่อยู่แล้วบอกเหนื่อย โอ้โหจังหวะนี้ พิซซ่าได้ป่ะครับ โอ้ ย ว่า มัน ใส่มา เยี่ยมสีส้มครับ <laughs> จังหวะยิงได้น้ำได้เนื้อกว่าแต่ยังไม่เป็นประตู อ้าวดีครับ <laughs> โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอ้โหกว่าจะได้สกอร์แรกในสนามใหญ่ครับ ปาไปนาทีที่29แล้ว อ้าวเล่นแล้วเหรอ เตอร์ลงตามเลยเตอร์ตรงนี้มันว่างอยู่ <laughs> พีเตอร์บอกเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวกูเล่นปีกขวาไอ้การเล่น
ให้มันยืนตรงเนี้ย มาครับเข้ามาข้างในแล้ว มาที่ปอ โอ้ที่ปลายพระเซครับ มาที่ โอ้โหจังหวะนี้ท่านเจ้าคุณว่า อุตสาตูเกือบแล้วครับ วางทิ้งออกมาโอ้โหจังหวะ กัน มาที่ซาร่าครับมา กระชากเข้าไปครับ กระชากเข้าไปที่ว่าโหโดนดัก แรมซี่บอกไม่ส่งกันทางนี้ ว่า โอ้เสียบอลครับไปมาเซโดนสวนครับ ชายชุดดำ หักเข้ามา1 ประตูต่อ 1ครับกลับมาด้วยความรวดเร็ว <laughs> อะไรพีเตอร์เหนื่อยอะ 1-1 ครับ30 นาทีผ่านครับสกอร์นี้1-1เตอร์เรียกบอลหน่อยเตอร์แหมพีเตอร์บอกไม่ไหวแล้ว โดนไปหลายปุ่ม ข้ามไปที่จีโน่ ปอมาโดนแย่งครับซาร่า เจิบโอ้โห <laughs> ซาร่า ซาร่าออกฟ้าครับแหมจังเอา โอ้ ไอที่จีโน่ ปอ อ๋อที่ปีเตอร์ ด้วยขวามาปีเตอร์ <laughs> กดไม่ลงครับจังหวะนี้ เซตใหม่ครับหลากสี ชายชุดดำเข้ามาที่ ชายชุดแดงครับซาร่าครับมาที่แรมซี่ แรมซี่ทำไงครับแรมซี่แม่จังหวะนี้ จะผ่านครับเด็กไม่ยอมให้ผ่านครับแรมซี่บอกแหม ไม่เบาให้เลยครับ เลาะเส้นไป ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณแม่ ติดพิซซ่าครับกีตาร์ ไปที่จีโน่ ปอทำไง ปอ ปีเตอร์ เข้าในครับ จีโน่ จีโน่มาที่กัน เอี่ยมส้มครับตอนนี้กำลังขึงหลากสีอยู่ อาร์มแม่เจอซาร่าครับ ยกเข้ามาแม่ แชมป์ กัน ไปที่ปีเตอร์ตบไปครับมาจังหวะนี้ไม่ตรง มาที่ซาร่าแทงไม่ผ่านไปวัเซกันยังทันอยู่ครับ ไปที่ไปวัเซ ไปทำไมครับไปตัดเข้าใน โอ้โหซ้ายไม่ถนัดส่ง โอ้โหเจอ ว่าแก้ไม่ได้ครับโอ้โหติดอาร์ม ฝั่งสีส้มครับ ตอนนี้กดอยู่ฝั่งเดียวเลย ตัดในมาจิโร่โดนชายชุดแดงส่งซาร่าโอ้โหซาร่าจ่ายผ่าน โอ้ย ซาร่าเรียกแฮนด์บอลได้ฮะ ออกที่ปีกซ้าย โอ้โหจ่ายจังหวะนี้ติดแชมป์ แทง ปีเตอร์ เข้าในที่ไปวัเซ โอ้โหจังหวะนี้ด้วยขวาของไป ยังไม่ออกครับ ตีเข้ามาครับปีเตอร์ เข้าพื้นที่ยกมงมา โอ้โห โอ้โห ว่าทุลักทุเลเหลือเกินของหน้า ไม่เป็นประตูครับ มาที่แรมซี่ครับ อารอนแรมซี่แม่เจอซ้อนสองโอ้โห ยังได้อยู่ครับ ขวางบอลยาวแม่ไม่ถึงครับ อาร์ม ด้วยขวามา ยิงไกลโดยอาร์มครับ ลูกซ้ายก้อยออกหลังไป สกอร์ยัง1-1อยู่ครับ เป็นบอลอุ่นเครื่อง เตะกันวันเสาร์นะฮะวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้มีแข่ง ลีกอินเตอร์ฮะ Tonkla วันนี้เลยไม่เอาแรงออกก่อน เซตใหม่ครับหลากสีมาที่แรมซี่ เสื้อขาวครับแรมซี่เนี่ยแฟนอาร์เซนอล แม่อาร์ม ไม่ปล่อยให้น้องเล่นเลย <laughs> จีโน่พลิกได้ครับพลิกแล้วจีโน่สับตัดเข้ามาครับขวางมาที่ปีเตอร์ ปีเตอร์ยกมาจังหวะนี้ชายชุดดำ มาที่ซาร่าครับ ซาร่าโยกครับ ซาร่าข้ามมาแม่จังหวะนี้ เก็บได้ครับ แม่ ตบเข้าในครับโอ้โหจ่ายแม่เกือบดีครับติด <laughs> ลุงพงมาแล้วครับโอ้โหลุงพงจิ้ม <laughs> จังหวะนี้ กับฮะ ลุงพงยืนกลางมุ้งอยู่ลุงพง เข้ามา โอ้ชายชุดแดงโอ้ตวัดยิงจังหวะนี้เตอร์ยกมือเรียก ยาวปิ้นมาทางนี้แล้วครับปีเตอร์แรมซี่บอลลงจังหวะนี้ จีโน่ ไปที่ซาร่าครับ ซาร่าวาง พ่อแชมป์ครับผู้สาตูเตะยาวพิซซ่าบอลลงได้เปล่า ดอกข้ามหัวครับติด VP รูปร่างสูงกว่า <laughs> จีโน่เซตใหม่ครับไปมาเซ ยกมือเรียกยกมือเรียกยกมือเรียก อ้าว โลบอลมาทางนี้ครับ ยังเล่นบอลหน้าตัวอยู่ แทงยาวที่จีโน่ จีโน่ทำไง จีโน่แทงมา ติตาม้วนออกมาที่การ ดึง การทำไง การเซตใหม่ครับ โอ้โหจ่ายจังหวะนี้ <laughs> ผู้สาธุ มันต้องโดนลงโทษแล้วแม่ ซาร่าครับ ด้วยขวาโอ้โหติด ที่ซาร่าครับแม่ไปมาเซไม่ยอม ซาร่าม้วนหาตัว ชายชุดสีดำครับเข้าไปช่วยซาร่า ซาร่าวางเข้ามาหูยแม่จังหวะนี้ หูยหูย โอ้ยกัน <laughs> ปีเตอร์ช่วยกันหน่อย <laughs> เข้าไปในพื้นที่สุดท้ายแล้วครับหลากสี หลากสีทำไม แม่มันอยู่หน้าประตูครับ ไม่รู้แม่จังหวะนี้ โดนไหมว่า รอดไปครับ เอี่ยมสีส้ม เตอร์ตามไปเรียกบอลนี่นะ ตรงนี้เว้าอยู่เนี่ย จะไปไหน <laughs> ปีเตอร์บอกจะส่งเสียงดังเดี๋ยวเขารู้หมด โอ้โหจังหวะนี้จับลูกหลุด หลากสีครับ ลีกิต้า เปิดไปที่แม่พิซซ่าไม่ถึงครับติดอาร์ม ล็อกเข้ามาที่ซาร่า ตบเข้าในครับจังหวะนี้แต่แชมป์โอ้โห โอ้โห หลากสี ชายชุดสีดำครับโง่งัดบอล โอ้โหปีเตอร์อย่านิ่งดูได้ ลงตามแอลบอลหน่อย แม่ปีเตอร์ยืนดูด้วยความ <laughs> ปีเตอร์วัดดวงแล้วกันนะโอ้โหจับจังหวะนี้ ชายชุดสีแดงเพชร ชุดสีดำ ชุดว่า ผมลืมเปิดไฟว่า <laughs> มืด ลุงพงษ์มาลืมเปิดไฟ ยกมือเรียก โดนบีบสูงครับจ่ายบอลลำบาก ที่แชมป์ วางพิซซ่า ที่กีตาร์ครับ อาม มาติด VIP ครับ ทุ่มยาวมาถึง ซาร่าทิมเข้ามาให้ปีกขวาตัวเล็กตัด ไปไหน หลอดไฟ เตอร์ มาแล้ว ยังเอาได้ครับ ยัง ออกไปที่อาร์ม เข้าในปอ เรียกออกข้างแล้วปอ ไปช่วยปอแล้วออกข้างมาแล้วดีมาก กันโอ้ยแม่เบาไปนิดนึงครับแม่จังหวะนี้ ถึงผู้สาโต โอ้โห แก้ครับแรมซี่เสื้อขาว ยัง ด้วยขวา เรียบร้อย สกอร์2-1ครับ เอาให้ เท่าไหร่ โอ้โดนจับฟาวแหม โดนจับฟาวครับ สกอร์ยัง1-1อยู่ วางยาว แรมซี่ ถึงปีกขวาครับโอ้โหสับหลอกจังหวะนี้ ชุดม่วงโอ้โหเจออาร์มหนักอยู่ โอ้เจอต่อครับ เข้ามาที่โอ้โหแม่ พิซซ่า ออกยากครับ โอ้ให้ออกไปแล้ว นาทีที่40นะฮะ ชายชุดดำ ติดแชมป์ มาที่ปอ วางไอ้พิซซ่าครับยืนอยู่ โอ้โห ไปที่พิซซ่า ผ่านเปล่า ยาวครับกองหน้ายืน <laughs> วางยาวไหมโอ้ไม่ยาวครับเลาะเส้นขึ้นมา โอ้โหพลิกไปเองครับ ตัดเข้าในส่งเข้ามาครับเพชรรออยู่ เจอไปวัดเซครับกระชากออกมา ไปวัดเซครับกระชากกลับคืนไปโอ้โห แชมป์มาแชมป์มาที่กัน โอ้โหเจอซ้อนสองครับ แชมป์ยังรองอยู่ คืนที่อุตสาหตู้ครับ ไปที่ไปวัดเซเตอร์ยกมือ มาที่แชมป์ อะไรการ์ตูน พิซซ่าตัดเข้ามาครับพิซซ่าด้วยขวามา ไปยืนรอยิงเลยการ์ตูน
รอเลยนะจ่ายจากกินทับก็ได้
<laughs> ลูกเตะมุมของ เอี่ยมสีส้มครับ เล่นสั้นๆมาที่ จีโน่ โอ้โหมันทันไหม โดนจับออกไปแล้วครับ <laughs> วางยาวออกไปที่ชายชุดสีดำ เปิดขึ้นมา โอ้โหจ่ายไปที่ปีครับโอ้ยไปก็เซ โอ้ฟาวครับจังหวะนี้ ชายแม่ ส่งสูงไปนิดนึงครับ ลูกหลุดออกหลังไป อากาศเริ่มเย็นแล้ววันนี้ ไปวัดเซ ออกข้างไปที่อาร์ม แทงขึ้นมาติดชายชุดดำครับ ส่งออกปีก เปิดถึงไหม เข้าไปพื้นที่สุดท้ายครับมาติดอาร์ม ติดนะครับ ตบเข้ามาครับ แม่สุดเท้า โอ้โหเจิด เปิดเข้าไปกลางหน้าดูครับมันแน่นเหลือเกินตรงนั้น กระชากขึ้นไป พิซซ่าโอ้โหจั่วลมไม่โดน โอ้โห ว้า โอ้โห ติดกันแหมซาร่าถึง ลุงพงตามโอ้โหแหมแชมป์ พลิก แชมป์เปลี่ยนแกนเอาไปทางซ้าย จีโน่ โยกตัดเข้ามาครับ ไปที่อาร์ม โยก โอ้โหโดนแย่งครับลามโอ้โหแตะหลบจังหวะนี้โอ้โหแหม แชมป์ อยู่ที่แชมป์ครับโอ้โหติดซาร่าจังหวะนี้ยังไม่ออกครับโอ้โหลุงพงษ์แรมซี่ <laughs> อยู่ที่แรมซี่ครับ ตบเข้าในครับ
อย่ามาขี้โม้
จังหวะลุยของทางหลากสีแตะหลบ ปล่อยจนถึงซาร่าครับ ซาร่าแตะ เปิดเข้าไป โอ้ อ้าว เข้ายังฮะเดี๋ยวยังไม่เข้า <laughs> นึกว่าเข้าไปแล้ว45 นาทีครับไม่เบรกกันบ้างเหรอเนี่ย เอาสองครึ่งมารวบกันเลยใช่ไหมเนี่ย90 นาทีเลย กระชากครับโอ้โหสายสปีดพาทัวร์ครับพิซซ่าเผา ตัดเข้าในมาครับ ปีเตอร์ โอ้โหยืนโอ้โห โอ้โห ว้า โดนคานสนั่นครับแรมซี่ อารอนแรมซี่ครับแม่แต่ คือที่แรมซี่เสื้อขาว คืนเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายยังไงครับโอ้โห จุดโทษครับ <laughs> จุดโทษเลย ว่าเรียกจุดโทษได้ครับแหมจังหวะนี้ไม่โดนบอลเลยฮะ มี VR นะครับ <laughs> อะไรน้ำนุ่น หมดแรงยัง หมดแรงยัง ใกล้แล้ว เลยกลับบ้าน โอ้จังหวะนี้ใครเป็นคนสังหารลูกจุดโทษครับ ด้วยขวา <laughs> โอ้ยิง ลูกนี้ได้2 ประตูนะฮะ <laughs> ประตูแรกนี่ขาผู้สาตูตัวที่2นี่ เป็นประตูนะฮะ ได้2 ประตูเลย2 ประตูต่อ 1ครับ
ดักแล้วไม่ได้บอล ไม่มา
ปีเตอร์ไม่ไหวแล้ว <laughs> ระบมไปหมดแล้ว ปีเตอร์ ที่ หลากสี2ครับเอี้ยมสีส้ม1เซตใหม่ครับ ไปที่ผู้สาวตัว โอ้โหจะโดนครับผู้สาวตัว ปีเตอร์ช่วยเจ้าคุณหน่อยปีเตอร์ ท่านเจ้าคุณโอ้โหจังหวะนี้ ที่ปีเตอร์ ที่กัน โอ้โหโดนซ้อนอยู่ <laughs> โอ้โหเปิดไซก้อยครับมาที่แรมซี่ โอ้โดนเสียบ โดนเสียบครับจังหวะนี้แรมซี่ต้องกระโดดหนี ท่านเจ้าคุณรอข้างที่ปีเตอร์ ล็อก มาที่แชมป์ ที่ท่านเจ้าคุณ โอ้โหปัดไม่โดนครับ ท่านเจ้าคุณ ออกไปที่ปีเตอร์ ล็อก ปีเตอร์ยังตาม สายเปล่าไม่ยอมสายครับ <laughs> ติด ว่า อย่างไงครับปอว่าติด สาร่า วางยาว ถึงผู้สาตัวครับไปว่าเซ
เล่นบอลไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาหลุดเขามาเถอะลูก
เป็นไรฟันหลุดเหรอ
มันจะหลุดแล้วมันจะหลุด
ไปที่พิซซ่า
เอาไปไรเตอร์เป็นไรอ่ะ
ระบมไอ้เตอร์ระบมมาแล้ว โอ้ซาร่าวางแรมซี่ตามทันครับแรมซี่โอ้โหแม่ สะดุดยอดยากก่อนเกือบทันจังหวะเมื่อสักครู่ นี่ปีเตอร์ โอ้ลุงพงแม่โอ้
ปากเลย
ต่อครับต่อครับ ลุงพงบอกไม่ฟาว
สุด
โอ้โหเจอข้างหลัง โอ้ย โอ้ย เนี่ย ดึงแม่ปีเตอร์บอกไม่ยอมแล้วครับ เป็นไรการ์ตูนฟันหลุดเหรอ
ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหลุดไป
ฟันน้ำนมร่วงฮะ ยังอุตส่าห์มาเล่นบอลอยู่ ปอมองขึ้นเพชรดักอยู่ ยุงมา โอ้โหจังหวะนี้ โอ้โห เกือบเป็นสกอร์ที่3ของทีมหลากสีฮะ ลูกเตะมุมของหลากสี สงสัยผมต้องพอแล้วยุงมาแล้วครับ จบคลิปก่อน50 นาทีแล้วคลิปยาวเลยวันนี้